กั้งไข่จ้อง
สบายดีทุกคน
สบายดีพี่น้องทุกคน พี่น้อง
พี่น้อง
เด้ฝนตก วันนี้มายืนอยู่ทุ่งนาเนาะพี่น้อง ฝนตก บรรยากาศดีๆ เนาะ ก็สิบ่ดีปานใดเนาะ มันหนาว สังเกตสาวรัด
หนาว มันก็เย็นพร้อม
บ่ค่อยสบายเนาะทุกคน บ่ค่อยสบายนะ หมายถึงว่าเฮานี่สบาย เดี๋ยวมื้อนี้สิออกนาเนาะพี่น้อง สิไปเฮ็ดเมนูอาหารไทยกินเนาะทุกคน ก็สิประมาณนี้เนาะ บรรยากาศก็ใกล้สิแบบก้มเงยก้มเงยแล้วเนาะ สาวแปเนาะ เป็นตาเมื่อยเนาะทุกคนเนาะ ยามนานี่ก็ ฮอดยามดำนานี่ก็เป็นตาเมื่อย แต่ว่าถ้าฝนตกแบบนี้นะไคแน่นะ คันเฮาดำนานะ แต่ถ้าบรรยากาศแบบแดดแม่งๆ นี่ คิดฮอดทางเมือบ้านเด้ สัมภาระเฮา ออกนาลูก ออกนา ปะ ทุกคน ตั๊กแตน เวลาฝนตกมันสิบินบ่แฮง ไปขุบเอา
งัวคือเก่า
บ่มีนะ ไป ไป ฝนตกแฮงแล้ว ไป
ตอนนี้เรากำลังสิมาฮอดเถียงแล้ว
เด้อเนาะ ฝนตกริน อยากดำนาแต่บ่มีหน้ากากยาว
แม่ผัดผักบุ้งกินนะเด้อแม่
บ่เป็น
พ่อผัดนะกินนะพ่อ
ถอกลงหม้อโลด
ฮะ
ถอกลงหม้อโลด
ถอกลงหม้อโลด โอ้ย เอ้า เจ้าไปเฮ็ดงานอยู่ไทย เจ้าว่าเฮ็ดงานร้านอาหารแม่นติ เจ้าเฮ็ดบ่เป็นบ่
เป็นเด็กเสิร์ฟ
เป็นเด็กเสิร์ฟ มันแม่นเด็กล้างจานบ่จ๊ะ
เป็นแม่กุ๊ก
ฮะ
เป็นเสิร์ฟ
เป็นเด็กเสิร์ฟ เจ้าเคยกินใช่ไหมผัดผักบุ้ง
เขาจะให้ล้างจาน บ่ล้าง
เขาจะให้ล้างจาน เคยกินอยู่แต่พอผัดผักบุ้ง อยู่ไทยกับอยู่ลาวตัวใดแซ่บ
อยู่ลาวบ่เคยกิน
อยู่ลาวยังบ่เคยกินเนาะ ปะ เดี๋ยวสิให้สาวแปผัดให้อีแม่กับอีพ่อกิน เอาแป ข้าวเจ้าสรุปแล้วอยู่นา เอา
มีการ
พอแล้วบ่ เออ ส่ำนี้บ่ อ่ะ <laughs> ยังใจหัวใจยังโลเลอยู่ บ่ท่วมหลังมือ ข้าวมันบ่หลายบ่ ไฟคือแฮงเลยแต่ไป แฮงอยู่ หยิบออกดู ไปโชว์สเต็ปดู หยิบไฟออกจากเตาดู
เดี๋ยวเราสิมาโชว์สเต็ป
หยิบไฟออกจากเตาดู
ไฟออกจากเตาเนาะทุกคน
เดี๋ยวสิมาโชว์เนาะว่าสาวแปเก่งส่ำใด หยิบไฟออกจากเตาได้บ่เนาะทุกคน
เริ่มจากการผ่าไม้ซะก่อน
แม่น เฮาสิจับโดยที่ว่าบ่ย้านความร้อน
<laughs>
สิผ่ามือเจ้าของนะ เออ เวลาเราสิหยิบไผ่จากเตา เราสิผ่าไม้ส่ำนี้เนาะ
แม่น ผ่าไม้ประมาณส่ำนี้
แล้วก็หยิบเลยบัดนี้
แล้วก็ใส่กันหยิบ
โอ้ ง่ายดีเนาะ
บ่เจ็บบ่ฮ้อน
บ่เจ็บบ่ฮ้อน จ้า very good very good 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 ไปเลย พอ
พอดีไหมค่ะ
อัดใช้ผ้าหมอดิ อัดไว้ หวังว่าคือสิหายข้องใจกันเนาะทุกคน เห็นพี่น้อง FC ถามว่าสาวรัดสิมื้อใดสิดำนา บ่ต้องถามดอกทุกคนว่ามื้อใดสิดำนา แต่อยากบอกกันสั้นว่าบ่ต้องถาม แต่ให้มาดำซอยโลด ช่วงนี้ใกล้สิฮอดยามดำนาแล้ว มาเตรียมไว้ก่อน เดี๋ยวสาวรัดดำเบิด สิบ่ได้ดำเนาะทุกคน สิเสียใจทีหลัง <laughs> มีผู้ใดเสียใจอยู่บ่ดำนานี่ <laughs> บรรยากาศเนาะทุกคน หนาวหนาวเย็นเย็นเนาะ เป็นตาแบบว่าห่มผ้าแล้วก็นอนเนาะทุกคน ผิงไฟแบบนี้นะ กะช่วงนี้กะเห็นพี่น้องบอกว่าสาวรัดหน้าเศร้าๆเนาะ รัดบ่ค่อยสบายเนาะ คืออย่างที่พี่น้องว่านะ ก็เลยแบบเห็นพี่น้อง FC ถามว่าสาวรัดบ่ได้ไปดำนาซอยทีมงานบ่ รัดยังเจ็บท้องอยู่เนาะพี่น้อง เพราะว่ามันแบบคืออย่างรัดว่าละ เป็นแบบเจ็บท้องน้อย แล้วมันก็ปวดเยี่ยวหรือว่าปัสสาวะบ่อย แล้วมันอาการมันก็ดีขึ้นแล้วที่จริงนะ แต่ว่าเฮายังแบบ ถ้าแบบเฮาก้มเงยก้มเงย มันก็ยังสิเจ็บแบบหน่วงๆท้องน้อยอยู่ เฮาก็เลยแบบพักผ่อนแบบดูแลตัวเองแหน่น้อยหนึ่งเนาะ <laughs> บ่ค่อนข้างว่าน้อยหนึ่งละ หลายเติบเลยเนาะ คือเมื่อวานแล้วก็บ่ได้ลงคลิปเนาะ อยากพักผ่อนเนาะทุกคน เพราะว่ามันเป็นก็บ่คือเฮาเป็นไข้เป็นเจ็บท้องหยังธรรมดา แบบท้องเสียเป็นไข้ได้พยาธิหยังธรรมดา แต่ว่าอันนี้มันเป็นแบบ จักสิว่าจั่งใดนะ มันต้องดูแลนะ คันเฮาบ่ดูแลตัวเองมันก็สิเป็นหนักกว่าเก่า คืออย่างพี่น้องว่าอาจสิเป็นโรคอันตรายได้เนาะ ก็ขอบคุณทุกคนหลายๆเนาะที่เป็นห่วง ก็ดีใจเนาะ ที่พี่น้องเป็นห่วงก็ได้กำลังใจหลายขึ้นเนาะทุกคน เดี๋ยวเฮาสิไปเก็บผักบุ้งเนาะ สาวแปรคือสิหุงข้าวสุกแล้วแหละ อยู่ทางหลังพู้น สาวแปรอยู่เถียงเฮาอยู่เดิ่น
เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งเนาะว่ามันสุกแล้วหรือบ่ กลิ่นหอมๆ สุกแล้ว สุกแล้วปรุงได้ กลิ่นหอมคักกะเนาะ
ไป ทุกคนไปเก็บผักบุ้งปะ ฝนยังตกอยู่ อีแม่กับอีพ่อนะเมือบ้านแล้ว เพราะว่าคันเฮาออกมานา จักเป็นอีหยัง อีพ่อกับอีแม่แล้วสิเมือบ้านโลด <laughs> คันเฮาอยู่บ้านแล้วก็สิออกมานา แบบคืออยากคล้ายๆแบบมีคนเฝ้าเถียงแล้ว แล้วก็เมือจั่งซี้นั่นนะ อันนี้เราก็บ่ฮู้คือกันเนาะ แต่ว่าเห็นแต่ว่าเฮาออกมานาแล้วเมือบ้านแล้ว เดี๋ยวสิให้เบิ่งผักบุ้งทุกคน อีแม่ให้ละกับสาวแปรนะไปตลาดแล้วไปซื้อในผักบุ้งมาหว่านไว้ให้ฮูซันกิน แล้วบัดทีนี้ฮูซันน่ะบ่ได้กินผักบุ้ง กินแต่ขนมปัง แล้วเฮามาหว่านเราก็บ่ได้กินเนาะ แล้วก็มันใหญ่แฮงเด้ มันยังมีในมันอยู่ หว่านนี่ได้กินง่ายเนาะผักบุ้ง งามแฮงจ้า โอ้ งามสุดๆเลย อันนี้เป็นเบี้ยผักบวบ นี่ผักอีตู่ อีแม่ลาวเอาไปปลูก ทีละอย่างสองอย่างเครื่องปลูก เป็นผักสมพอดีที่จริงเราบ่ปลูกก็ได้อันนี้นะ กระเจี๊ยบเนาะแต่ว่าผักอันนี้นะ ผักอันหยังวะหอมป้อมนี่บ่เกิดเนาะทีนี้ หอมป้อมยามนี้เกิดยากยากผักหอมหว่านยามฝนน่ะติดยากยามเป็นหยัง เสร็จแล้วในตลาดมันสิมีราคาแพงผักหอมถ้าเป็นยามฝน ผักมันปลูกยากเขาอะ ไผก็ยังบ่ทันได้ดำนาเลยทางนี้น้ำบ่มีเนาะเงียบ แต่ว่าหันไปทางพู้นมีแต่คนดำนายั่วๆอยู่
เดียว
หลายเกิน ผัก ผักกะตู
ผักกระโตยังค่อย ผักบุ้ง
ย้านเปียกกาแฟนี่บ่ย้านเปียกสลัดคือย้านเปียกซั้นวะ
ผักบุ้งคือบ่งาม
ป๊าดเสียงเด็ดหั้นน่ะแป กรอบกรอบถ้าเราบ่เด็ดน่ะมันบ่แตกเนาะ
เล็ดแหงแตกแหงลาย
ไกลโพดแต่ว่าของไกลหรือไกล
ตาม
ไกลคันเราเอาเด็ดออกไปอะนะ <laughs> ฝนตกแรง
มันหลายเพราะว่า มันเฮาไปลาวไปพัดแล้วมันน้อยเดียวหนึ่ง
ยุบเบิด
มันยุบจนเบิด เบิ่งคือว่าเก็บมันคือหลายอยู่บัดเฮาไปพัดแล้วมันน้อยเดียว
ผักอันนี้นะเราแฮ่งเด็ดแฮ่งแตกเนาะแปเนาะ
แหงเล็ดแหงแตกแหงหลายต้น งามงาม สบายกินเอง
ป๊าดส่ำงัวกิน
มากินผัก <laughs> กำบักใหญ่เลย ปอกปอกปอกเป็นตาเป็นตาม่วนเนาะ ถ้าเป็นตาม่วนแล้วมาเก็บซอย
เด็ดหลายเลยนี่ เด็ดสุดท้าย มักน้อยเข้ามานำเฮ็ดหยัง น้ำก็สิน
<laughs> อิหยังหน่อยฮะ
มันสิดมแก้มมึงเนาะแป
บ่ให้ดมแล้วแก้มเรา
เอาอีน้อยอยากดมแก้มเอื้อยแป
บ่ให้ดมแล้ว
<laughs>
บ่ให้ดมแล้ว
เอาถือดู
น้ำบ่อาบบ่ให้ดม
อาบอยู่คุมื้อเด้ตากฝนอยู่คุมื้อ พออยู่ยังบ่พอ
แล้ว
พออยู่ เบิ่งดูส่ำ
พออยู่ พอ
กินผักผักบุ้งนี่อ้วนบ่พี่น้องผัดผักบุ้งนี่
อืม
แต่แปบอกว่ากินผักยังสิอ้วนโอ้ยบ่กินหยังแล้วซะ อ๋อ เด็ดหลายก็บ่เป็นหยังเนาะทุกคนเพราะว่ามันยังสิป่งใหม่อยู่
เบิ่งแหน่ไอ้น้อย
<laughs> มันจักมันเป็นหยังมันคือติดซุมเราเวลาเราไปตลาดมาเราซื้อขนมมาให้ก็สิติดกันไปเนาะ
เอา
ก็สิมีความอ่อนเป็นปกติ
ลองมือจับจั่งใดได้
จะไปบ่ได้
พอแล้ว
บอกก็กับแคนดี้กับสาวลอยสาวขาวบ่ได้มาทุกคนเพราะว่า เขาอยู่บ้าน
เราอยู่นั่น
เป็นลูกพ่อบ้านก็เลยเผาบ้าน
เขาอยู่สองคน
เราอยู่สองคนเรานะ
แม่ก็เมือ
ถ้าใครอยากมาอยู่ด้วยก็มาได้นะ
<laughs> แม่ก็เมือบ้านพ่อก็เมือบ้าน <laughs> พ่อคนไทย
ให้สแปร์บอกไทยดูไป บอกใหม่ดู
แม่ก็เมือบ้านพ่อก็เมือบ้าน <laughs> แม่ก็กลับบ้าน
แล้ว ก็มีแต่ลูกสาวอยู่สองคน ลูกสาวอยู่สองคนภาษาไทยเอิ้นหยัง ลูกค่ะลูกแล้วก็มีลูกสาวอยู่นาสองคนภาษาไทยบ่ดู
ของจริง
บ่ให้เว้าดูเว้าโลดนะ
อะไรวะ
มีแล้วก็ แม่พ่อแม่ก็พ่อเมื่อบ้านแม่เมื่อบ้านมีลูกสาว อยู่นาสองคนภาษาลาวค่ะภาษาไทยเด้อ
ว้าวเป็น
บ่นะ มัน เว้าเด้อ
เออเป็น
พี่น้องเอ้ยสแปรเพิ่นบ่เคยไปเฮ็ดงานอยู่ไทยแล้วก็บ่ได้ฝึกภาษาไทยเนาะเวลาเราเว้าแล้วมันสิอายนะแข็งปากแข็งกระด้างจักหน่อยเนาะ แล้วเอาลงมาตะล่างพี่ติจังมีน้ำล้างเคินแล้วไปฮอดเทิงเถียงพู้น อายแล
มั้นก็เหี่ยมปงหมอเลยก่อน
ว เออไปปงกันไป เดี๋ยวสิคุมสาวแปรเว้าไทยถ้าฟังเด้อทุกคนเดี๋ยวจะมาแกล้งสาวแปรให้สาวแปรเว้าไทย เพราะว่านางเว้าบ่เก่งเด้ แต่ว่าหน้าตานี่ การแต่งตัวนี่คือสาวไทยเลย <laughs> แต่ว่าเว้าภาษาไทยน่ะเว้าบ่ได้ เอาบอกแหน่ว่าเป็นภาษาไทยนี่เอาผักบุ้งมาล้าง
เอา
<laughs> บ่ให้หัว
เอา เอา
<laughs>
มันอยากหัวแล้วดอกเป็นแล้วมันอยากหัว
เอาผักบุ้งมาล้างเดี๋ยวเราจะเอาผักบุ้งมาล้าง
เอา เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเรา ยังก็ จักได้
บ่ถามบ่ได้แล้วเนาะเราก็บ่บอก เดี๋ยวเราสิเอาผักบุ้งมาล้างภาษาไทยเว้าดู
เดี๋ยวเราจะเอาผักบุ้ง
เออถูก
ผักบุ้งมาล้างมาล้าง
นั่นแหละ สูบน้ำ <laughs> คือสิบ่ได้ดอกทุกคนคนบ่มักปากแถมยังให้เว้าภาษาไทย ย้านได้เห็นแต่แข้วอยู่มื้อนี้นะ <laughs> เดี๋ยวเราจะเอาผักบุ้งมาล้างนะคะทุกคนว้าเออ
อ๋อ เดี๋ยวเราจะเอาผักบะผักบุ้ง
แล้วเราก็ ผักบ้า <laughs> ผักบ้า
<laughs>
โอ้ยเมื่อยเดี๋ยวไป
No เป็น
ว่าจะให้อีพ่อกับอีแม่เล่นนำบ่เล่นนำพี่น้องเมื่อจ้อยญาติเด้อได้เพิ่นญาติแฮงเพิ่นจนเมื่อ ย้านเราสัมภาษณ์เด้ เราก็ล้างให้มันสะอาดเนาะทุกคนเพราะว่ามันมีขี้ดินแหน่น้อยหนึ่ง ภาษาไทยเอิ้นหยังไปล้างสะอาด
ล้างสะอาด
อ่ะว่าได้เป็นภาษาไทยดู
จะมาล้างผักบุ้ง
เออ
ให้มันสะอาด
ล้างจากน้ำ
ช่องน้ำ
<laughs>
<laughs>
เบิ่งสิขวดน้ำทิ่ม สองน้ำ ยากกว่าจีบผู้บ่าวไทยบ่แปลเว้าภาษาไทยนี่
อืมยาก
ยาก <laughs> ที่จริงแล้วเราบ่เคยจีบผู้บ่าวไทยจักเทื่อเลยพี่น้อง อันที่จริงแล้วนะ เอาว่าเรื่องจริงเนาะ เกิดมาเนี่ยยังบ่เคยจีบผู้บ่าวเลยพี่น้อง แต่เคยแต่ว่าผู้บ่าวจีบนะเคย แต่ว่าเราจีบผู้บ่าวนั่นจีบบ่เป็นเนาะไปเนาะ
จักสิจีบแนวใด
เออคันแบบว่าในสมมุติว่าข้างหน้าไปนี่แบบว่าเขาว่า ให้จีบเอาเด้อผู้บ่าวคันอยากได้คันซั้นแล้วบ่ได้ผัวนะคือสิบ่ได้ผัว
<laughs> คือสิบ่ได้ผัวนำหมู่ดอก
เออจีบผู้บ่าวบ่เป็น
จักเขาสิจีบ จักสิเริ่มต้นแนวใด จักสิเว้าแนวใด จักสิเฮ็ดแนวใด
แม่นคันว่าให้ผู้บ่าวจีบน่ะแม่นอยู่อันนี้แต่ว่าจีบผู้บ่าวน่ะจีบบ่เป็นอีหลีนะอันนี้เว้าเรื่องจริงเนาะทุกคน จีบผู้บ่าว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฉันชื่อรัศมีนะคะ
ฉันชื่อรัศมี
พอดีว่าฉันแอบมองคุณมาตั้งนานแล้ว แต่ฉันไม่จีบค่ะ เพราะว่าหยังวะ
ฉันไม่กล้าจีบคุณ
ฉันไม่กล้าจีบคุณ แบบนี้เขาสิมักอยู่พี่น้องรัฐคิดว่าคือสิแห่หนีเบิดผู้บ่าวนะ
<laughs> ดีเบิด
ขนาดจีบบ่เป็นได้เนี่ยขนาดคำบอกยังเว้าเป็นแล้วผักบุ้งไฟแดงเนาะภาษาไทยเอิ้นนี่นะแต่ภาษาลาวเราก็เอิ้นผักบุ้งไฟแดงคือกัน เป็นหยังคือเอิ้นผักบุ้งไฟแดงเนาะพี่น้องเพราะว่าเวลาผัดแล้วรัฐคิดว่าที่เขาเอิ้นผักบุ้งไฟแดงนะเวลาผัดแล้วมันสิมีไฟลุกวูบขึ้นนั่นเด้ในร้านอาหารนะเวลาเชฟเขาผัดนะเชฟหรือว่ากุ๊กแม่นบ่กุ๊กเนาะเออภาษาร้านอาหารเขาบ่เอิ้นว่าเชฟถ้าเชฟมันออกในโทรทัศน์เนาะแต่อันจักอยู่เชฟกุ๊กจักอยู่
จ้ะ
กุ๊กแปลว่าหยัง
คุกแปลว่าอาหาร
เออคุกเนาะที่จริงน่ะภาษาอังกฤษน่ะ cook เนาะ
จักแม่นบ่แม่น <laughs> คุกแปลว่า
<laughs> กุ๊กหรือว่าคุกมันเป็นตัว K เด้ตัว K แล้วก็ตัว O แม่นบ่
เออ
แม่นบ่วะ
แม่น
เออแม่นแล้วเนาะสามน้ำแล้วทุกคนยังบ่สะอาดอยู่ มันมีขี้ดินเนี่ยมันแยะนะแปลฝนเซาตกภาษาไทยแปลว่าหยัง ตอนนี้ฝนก็เริ่มสิเซาตกแล้วเนาะทุกคนเพราะว่ามันตกบ่แรงเอาเว้าเป็นภาษาไทยเลยคือเราต้องได้สอนนะทุกคนสาวแปลเว้าบ่เป็น
ตอนนี้ฝนก็ได้หยุดตกแล้วนะคะ
เออ เออแม่นแล้ว อันที่จริงแล้วนางบ่ได้แกล้งเว้าแกล้งโง่ดอกพี่น้องเว้าบ่เป็นอีหลีบ่แปลหรือว่าแกล้งเอาฮะ
บ่เป็น
<laughs> บ่เป็น
แนมเบิ่งหน้าดู หน้าปานนี้ยังสิให้แกล้งอยู่บ่
<laughs> บ่ได้แสดงได้นี่บ่ เดี๋ยวพี่น้อง FC สิว่าคือแสดงเอาว่าที่จริงแล้วเราก็เคยเบิ่งหนังนะหนังก็หนังไทยตัวหนังสือไทยพิมพ์กันเนาะแปลเนาะ
แม่น
FC ก็มีแต่ฝั่ง FC ฝั่งไทยก็มี FC ฝั่งไทยหลายนะแต่ว่า
แต่ว่าให้ไปเว้าอีหลีเดี๋ยวมันเก่งมันแบบ
เก่ง อายเลื่อนเป็นแล้วไป
แบบมันเก่งมันอาย แต่ว่าถ้าพิมพ์อันนี้บ่อายเลย
เออ เออแต่หา
ถ้าพิมพ์มานี่สิง่ายกว่า แต่ถ้าให้เว้าอีหลี เว้า มันเว้าออกยากหั้นนะ แบบมันคาจิ แบบมันคาจิลือ
มัน สมมุติว่าคืออย่างรัฐนี่เวลาเว้าภาษาไทยสมมุติว่ามีพี่น้องฝั่งไทยถามเนาะสิเว้าเป็นภาษาไทยเนาะสมมุติว่า เออวันนี้รัฐทำอะไรอยู่ วันนี้รัฐทำกับข้าวพอดีว่ามีผัดผักบุ้งแล้วก็ มีข้าวสวย มีแกงหน่อไม้ แต่ว่าเวลาเว้านี่นะสมมุติว่าพี่น้อง FC ทักปุ๊บว่าสลัดคำนี้เว้าบ่ถูกอายพี่น้องแล้วเลย
แม่น
เนาะแปะเนาะ
แม่น
เรื่องนี้คือกันเลยสมมุติว่ามีพี่น้อง FC คอมเมนต์ว่า เว้าบ่ถูกแบบจักจั่งใด๋แบบว่าเฮากำลังว่าเฮาน่ะเว้าคล่องแต่ว่ามีคนตัดว่าเฮาเว้าบ่ถูกเว้าบ่เป็นแล้วเขาก็หัวขวัญจั่งซี้ล่ะ
แต่มันก็มี
มันอายเดะ
แต่มันก็มีบางคนเขาเจ้าก็เว้าอยู่ว่า เป็นหยังคนลาวน่ะเขาเว้าไทยเป็นแต่เป็นหยังเขาคือบ่มักเว้า
เว้าเป็นแต่ว่ามักเว้า
เว้าเป็นแต่ว่ามันเว้าบัดที่สิเว้าอีหลีนะมันเว้าบ่ออก
พอให้ บ่เว้าบ่เป็นอีหลีล่ะ
เว้าบ่ออก
แม่น
เว้าบ่ออกเว้าบ่เป็น
เว้าบ่เป็นแล้วก็เว้าบ่คล่องบ่คือบ่ชัดคือคนไทยเว้าเด้
แม่น
แต่ว่ามีอยู่คนลาวบางคนเขาเจ้าก็เว้าชัดเว้าเป็นเนาะทุกคน <coughs> คนลาวบางคนก็เว้าชัดเว้าเป็นเพราะว่าไปเฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทยดนแล้วก็เขาแบบใช้ชีวิตอยู่กับคนไทยตลอดแบบ เว้าแต่ภาษาไทยอย่างเดียวนะเขาก็เว้าเป็นคืออย่างรัฐนี่รัฐไปเฮ็ดงานอยู่ไทยก็จริงแต่ส่วนมาก รัฐอยู่กับคนลาวเด้อพี่น้องอยู่กับน้าสาวเฮ็ดงานนำกันส่วนมากเขาเว้าแต่กับคนลาวคือกันเฒ่าแก่ก็เป็นเฒ่าแก่คนอีสานนะใช้ภาษาลาวเต็มๆเลยถ้าแบบภาษาไทยอีหลีนี่นะ <sighs> ขอคิดก่อนเด้อพี่น้อง <laughs> รัฐนี่ก็เว้าบ่ได้เก่งนะเพราะว่ารัฐเคยเว้านะพี่น้องมีคนไทยเขาเจ้าว่าแบบบางคำเขาก็ว่า รัฐเคยเฮ็ดงานน่ะพี่น้อง ไปเก็บเงินนำลูกค้าเนาะร้านก๋วยเตี๋ยว รัฐจื่อได้ ไปเก็บเงินอันขายบัดเขาเอิ้นเก็บเงินเด้แปะ
แม่น แม่นอยู่มันก็สิคล้ายๆคือเขาเว้าว่าเด้อันหยัง
ว่าหยัง
แชร์ใน Facebook หลายๆ ไปกินข้าวอยู่ไปกินอัน เบียร์อยู่อั่นร้านเบียร์เด้ เบียร์หกครับคือสิเป็นประมาณนั้นแหละเบียร์หกก็คือสิแบบโยอัน
ยกมา
ยกเบียร์ไปให้หกขวดแล้วเขาบอกว่า
มันเป็นคำคมอันนี้เนาะ
อิหยังก็แบบว่าบ่แม่นคำคมอันนี้เรื่องจริงนี่แหละ
อย่างเรื่องจริงดินี่
คือสิแบบถ้าเราไปเฮ็ดงานอยู่ไทยครั้งแรกนะเราบ่รู้ภาษาไทยคือสิเป็นแนวนี้แหละ
อ๋อ เบียร์หกครับแล้วก็ยกเบียร์มาให้หกขวด
เบียร์หกครับก็ แม่นคล้ายๆคือเราจื่อได้แต่ว่าหกนั่นคือแบบหกขวดแล้วเราก็สิแบบ
ยกมาให้เบิดขวด
ยกเบียร์มาให้อีกหกขวด
หกขวดเลย
<laughs> เขาบอกว่า
เบียร์หก
อิหยังเกาะ
เบียร์หก
คนละหกครับแบบว่าคนละหกก็คืออิหยังเกาะ
อ๋อ เหี้ยคนละ
โอ๊ย
หกมันหกหกนี่หมายหกนี่คำว่าหกนี่หมายถึงว่าเบียร์มันเหี้ย
เออแม่น
เบียร์หกครับนี่หมายถึงว่ามันเหี้ยลงพื้นเนาะ
แม่น
คนละหกเอ้า
คนละหกครับคือแบบ
หกเหี้ยคนละ
คนละ อัน
อิหยังว่าบาดนี้อธิบายยังบ่เข้าใจล่ะแต่ว่าเข้าใจอยู่แต่เว้าบ่เป็น
เออ แม่น แต่ว่า แต่ว่าเราน่ะเราบ่เข้าใจแม่นแต่เขาแต่แบบ
เฮา ก็ยังไดไป
แต่มันก็สิคล้ายๆคือแบบนั้นแหละสำหรับผู้ที่ว่าบ่รู้คือตัวอย่างก็คือเรานี่เราบ่รู้นี่ก็คือสิแบบเราก็ต้องยกมาให้หกขวดแล้วเขาบอกว่าคนละหกครับก็คือสิแบบยกมาให้18ขวด
หก
12
หกหก 12เนาะ
เออ เออ12ขวดหั้นแหละ
ตายโลดบัดนี้คือแม่นว่านั่นนี่ก็งงคือกันเนาะทุกคนเนี่ยลัดสิเว้าหยังมาลืมแล้ว
แม่น
อ๋อ ลัดเฮ็ดงานร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะบัดทีนี้แหละเฒ่าแก่บอกว่าลูกค้าเขาสิไปแล้วไปเก็บเงินแหน่ลูกหมีหยังแบบนี้นะลัดก็ย่างไปเก็บเงินเนาะไปเก็บเงินแหละเขาบอกว่าทั้งหมดเท่าไหร่ครับเขาก็บอกว่า อ๋อทั้งหมด100ถ้วนค่ะแล้วบัดทีนี้แหละ <laughs> ย่างมาเฒ่าแก่บอกว่า ลูก มันไม่มีนะในภาษาไทยน่ะคำว่าถ้วนน่ะ ลัดคือแบบลัดอะใส่กับคนไทยเนี่ยแบบใส่กับลูกค้าที่เขามากินข้าวในร้านอันก๋วยเตี๋ยวนะเวลาเขามากินข้าวกินเพอในร้านก๋วยเตี๋ยวเวลาเขามาเก็บเงินร้านก็สิบอกว่า60 บาทถ้วน 100 บาทถ้วน 70 บาทถ้วนมีแต่ถ้วนใส่คำว่าถ้วนเบิดคือว่ารัฐคิดว่าเป็นภาษาไทยนะคำว่าถ้วนนะแต่ว่าเขาบอกว่าในภาษาไทยมันบ่มีอันนี้นะเขาบอกเป็นภาษาอีสานหรือภาษาลาวเฮาคือหลังยังแบบยังซุมื้อนี้ยังอายอยู่เลยคำว่าถ้วนเฮาคิดว่ามันแม่นนะแต่ว่าคนไทยนะลูกค้าเขาเจ้าเข้าใจเบิดเด้อทุกคนพอเฮาเว้าเขาก็จกเงินให้โลดบ่ได้ว่าลำลีลำไรบ่ว่าภาษาอีสานภาษาไทยส่วนมากเขาเจ้าก็แบบมันบ่ได้ต่างกันหลายเนาะแต่ว่ามันก็เข้าใจกันง่ายแต่ว่าเฮาเว้าอีหลีนะเฮาเว้าบ่เป็นเนาะทุกคนเว้าแบบในลึกๆๆเข้าไปน่ะขนาดแม้แต่เขาพิมพ์ไปใน Google นี่อ่านยังบ่เข้าใจเลย
นี่
สลัดก็งงเจ้าแปรก็งงบาดไผพัดเป็นเนาะ
เห็นเขาเห็ดอันเอา
เขาเฮ็ดได้ไป
เอาหนึ่งลงแล้วก็ปรุงแล้วก็
เออ อือหือ ถ้ามันหยบเราไปใส่เรื่อยๆเนาะ จังได้กินหลาย ไผมีเคล็ดลับดีๆก็แนะนำเลยทุกคนว่าเอาเฮ็ดถูกสูตรอยู่บ่
เห็นเขาเห็ดแล้วก็อ่อน
ใส่น้ำนำ
ปรุงแล้วเขาก็เอาหม้ออัดไว้ประมาณ2 นาทีแล้วก็ไปกิน
เอาหม้ออัดไว้
เอาหม้ออัดไว้2 นาทีแล้วก็ไปกินมันจังกรอบมันจังแซ่บ
เออ เขาว่านะ เออพออยู่น้ำมันหอยหลายอยู่
โอ้เยอะมาก
หอยยังว่าน้อยเลย
นะ
น้อยบ่ เดี๋ยวชิมกันนะทุกคน คิดออกแล้ว ใส่แป้งนัวจ้า
ใส่แป้งนัวติ
รสดีนะบ่แซ่บ
อืม
พอ ว่าหมุนเบิด หม้อกระทะนะหมุน ยังมันขึ้นหน่อยแต่บ่เอาเหี่ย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 
ใครแต่ใส่เบิดคันบ่ใส่เบิดเนี่ยคือคิดไว้อยู่ว่ามันต้องน้อยก็เลยอันพากันเบิด
ยังอยู่กำหนึ่งเนาะ
มาเด้อทุกคนกินข้าวนำกัน
มาเด้อทุกคน
กินข้าวเที่ยง
สองคนได้หมดนี่นะ อยากนั่งตั้งโอ้ยเนาะ มาเด้อทุกคน อย่าสาเด้อพี่น้องสาระเบิดได้เพราะว่าตอนนี้สาวแปรกับสาวหลัดหิวเขา
เกิด
เอิ้นเป็นภาษาไทยดู
กินข้าวไหมเกิดอะไร
<laughs> เอิ้นอะไรภาษาไทยวะ
มากินข้าวด้วยกันค่ะ
เออแบบละถึงละ แม่นบ่วะ
แม่นบ่วะ
สมมุติว่าเห็นคนย่างกายเนาะภาษาไทย ทานข้าวด้วยกันครับอ๋อแม่นละทานข้าวด้วยกันค่ะแม่นบ่วะ
อืม
ก็สิประมาณนี้แหละ ที่ลัดเดาเด้เพราะว่า
เพราะว่าจับบ่วงแล้วก็บอกเนี่ย
มากินข้าวด้วยกันค่ะ มาทานข้าวด้วยกันครับ ได้ แบบเดี๋ยวมาเลยทุกคน
อร่อย
ภาษาบ้านเฮานี่ถนัดสุดเหรอ
<laughs> คน
น้องนั่งสูงๆก็แปลว่ามันเป็นหยังไปเอามันก็แปลมันเปียก
ขนมปัง มันเปียกมันทำ
มีแกงหน่อไม้แล้วก็ผัดผักบุ้งเนาะทุกคน แกงหน่อไม้บื้อเว้าพร้อมกัน
แกงหน่อไม้ Bamboo soup.
มันก็จะเค็มนิดหน่อย
เค็มเสย
เค็มแบบดี แต่ว่าบ่เค็มน้ำปลา
อืม
เค็มบ่แห้งพอดี กินกับข้าวเจ้าเดี๋ยวพี่น้อง FC จะบอกว่าทำไมสาวรัฐกินแต่แกงหน่อไม้ บังเอิญเวลาถ่ายคลิปก็เป็นแกงหน่อไม้ ที่จริงเราไม่ได้อยากกินแกงหน่อไม้ เราอยากกินผัดผักบุ้งอันนั้นคืออาหารเสริม
อืมอาหารเสริมคือหยังอาหารเสริมคือหยัง
บ่จักกันเด้อหมายถึงว่าเอามาเสริมให้มันหลายอย่าง เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ล่ะก็สิขอตัวลาไปก่อนผิดพลาดประการใดก็ขอกราบขอโทษขออภัยทุกคนหลายๆนะพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อทุกคนสำหรับเมนูอาหารไทยแซ่บๆเนาะเป็นผัดผักบุ้งแล้วก็เว้าภาษาไทยเนาะก็ได้ความรู้หลายเติบเพราะว่าเราก็ได้สอนสาวแปรแล้วก็สอนตัวเองไปนำเนาะทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าสิเฮ็ดหยังก็ถ้าติดตามตอนต่อไปเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายบ๊ายบาย